ธุดงควัตรตอนที่สี่สิบเอ็ด ตัดบัวไม่เหลือใย แสงแห่งอรุณรุ่งที่ลอดผ่านม่านไม้ใบบัง ส่องมายังผืนป่าวนาใหญ่ ที่แนวภูไพรบัดนี้พระมหาได้เดินลงมาจากสุสานนักรบ ตั้งแต่แสงแรกแห่งวันนั้นปรากฏ ด้วยวันนี้ตั้งใจจะลงจากเขาเข้าสู่หมู่บ้าน ครั้งสุดท้ายที่ฉันภัตตาหารก็เมื่อสามวันก่อนหน้าที่เทวาได้จำแลงกายมาถวายภัตตาหารให้ ตลอดในแนวทางเดินลงเขาใต้ร่มเงาของป่าใหญ่หลังจากสงครามการรบราฆ่ากันนั้นสงบลงไป ทั้งแนวไพรจึงให้กลับมามีชีวิตชีวา ทั้งหมู่นกกาต่างพากันบินรำร่ายเล่นสายลมหนาว อีกหมู่กระรอกกระแตที่ปีนไต่ไปตามแมกไม้ให้ได้ร้องบอกต่อกันว่าวันนี้มีพระธุดงค์ลงจากเขามา เบื้องหน้าห่างออกไปไม่ไกลนักดาบสผู้เพียรเพ่งอยู่ในกสิณไฟ ยังคงนั่งนิ่งราวหลับไหล หากแต่กองไฟเบื้องหน้ายังปรากฏเปลวไฟสีประหลาดตาเรื่อเรืองแสงออกมาดูราวจะเป็นสีรุ้งชรอยว่าน่าจะเป็นเปลวอัคคีแห่งกสิณไฟที่ลุกไหม้ด้วยอำนาจจิตแห่งตบะฌานอันแก่กล้าของดาบสผู้เพียรเพ่ง พันเต ช่างไม่เสียทีที่ได้ขึ้นไป ในจิตใจของท่านนั้นคงลอยพ้นแล้วจากอำนาจแห่งกามราคะ เพียงไม่ลดละย่อท้อก็ย่อมไขว่คว้าหามรรคผลนั้นจนได้ เมื่อลืมตาขึ้นมาฤาษีตาไฟก็กล่าวถ้อยคำชื่นชมถึงสภาวะธรรมของภิกษุหนุ่ม ราวกับดวงตาแห่งกสิณไฟจะสามารถมองเข้าถึงจิตใจของพระมหา แม้ว่ายังไม่สามารถขจัดสิ้นซึ่งอาสวะกิเลสให้หมดไปจากใจหากก็ใกล้เข้าไปในทุกขณะแม้นไม่ลดละความเพียรพยายามก็คงเป็นไปตามที่ดาบสท่านนี้ได้กล่าว เจริญพรท่านฤาษีหากก็ด้วยท่านนี้เป็นผู้ชี้ทางนำไป อาตมาจึงได้สมใจในปรารถนาทั้งยังลงมาได้ด้วยความผ่าเผยขอให้ท่านได้เจริญในธรรมสมใจในมรรคผลที่ตนปรารถนา พูดจบพระมหาก็เดินจากมา มุ่งหน้าไปทางตีนเขาไม่นานก็ผ่านพ้นออกมาถึงลำธารอันมีสะพานต้นตะเคียนทอดข้ามก็ยังเห็นนางตะเคียนที่ปรากฏกายออกมานั่งคอยท่ารอรับพระมหาประหนึ่งจะรู้ว่าภิกษุหนุ่มผู้ลงมาจากเขาบัดนี้ได้ขัดเกลาจิตใจให้เกิดความผ่องใสยิ่งกว่าเมื่อคราแรกที่ได้พบเห็น ก่อนที่นางพรายจะได้ก้มกราบด้วยความเคารพนบนอบต่อสงฆ์สาวกผู้เป็นเนื้อนาบุญ เมื่อข้ามลำธารผ่านแนวป่าออกมาไม่ไกลจึงพ้นจากแนวไพรข้ามผ่านทุ่งนาไม่ช้าก็จะถึงหมู่บ้าน หากแต่ถนนหนทางการเข้าออกชุมชนในยามนี้มีด่านตรวจของทางการที่เข้มงวดทั้งรถทหารยานเกราะที่วิ่งเข้าออกดูขวักไขว่ กำลังพลส่วนใหญ่ถูกเคลื่อนย้ายออกไปจากพื้นที่ หลังจากตีที่มั่นศัตรูจนแตกพ่ายทั้งยึดค่ายและจับกุมแนวร่วมไว้ได้มากมาย พระอาจารย์นมัสการครับเป็นบุญของผมแท้ๆที่ลงจากเขามาก็ได้พบกับพระอาจารย์อีก เมื่อแงนมองใบหน้าพระมหาก็จำเจ้าของเสียงนี้ได้ ทหารกลุ่มเมื่อวานที่ได้ช่วยจัดการเรื่องงานฝังศพบนสุสานหลังเขา เรื่องเมื่อวานยังไงก็ต้องขอขอบใจพวกโยมกันมากๆนะ อาตมาลงจากเขามาก็เพื่อจะเที่ยวโคจรรับบิณฑบาตหากมีโอกาสคงจะได้สนทนากันอีก พูดจบภิกษุหนุ่มก็ปลีกตัวเดินจากมามุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน เพียงเห็นพระอาจารย์เดินมาแต่ไกลยังให้ชาวบ้านต่างร้องบอกต่อๆกันไป ที่เตรียมโภชนาอาหารได้ทันก็พากันออกมานั่งรอเพื่อที่จะใส่บาตร ก่อนจะมาหยุดลงตรงหน้าเรือนผู้ใหญ่ทิ้ง ชายชรารีบกุลีกุจอออกมาที่หน้าเรือนในอาการงกงกเงินเงิน กับสีหน้าแววตาอันระทมอมทุกข์ชะรอยว่าตาทิ้งคงจะรู้เรื่องของต่อแล้ว แม้จะรู้สึกยินดีที่พระมหาลงมาอย่างปลอดภัยแต่ก็ยังคงเสียใจกับการด่วนจากไปของหลานชายโดยไม่ได้มีแม้แต่คำร่ำลา ขอให้โยมตาได้วางใจ ว่าการจากไปของต่อตอนนี้ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ได้มีความทุกข์ร้อนอันใดอีกต่อไป ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้จงเข้มแข็งทั้งโยมตาเองยังต้องเป็นเรี่ยวแรงและที่พึ่งให้แก่ชาวบ้าน วันนี้อาตมาตั้งใจจะพำนักปักกลดอยู่ที่ต้นโพใหญ่วัดร้าง ถ้าโยมตามีกิจธุระอันใดก็เข้าไปหาอาตมาได้ทุกเวลาขออย่าได้คิดเห็นว่าเป็นคนอื่นคนไกล พูดจบพระมหาก็เดินจากไป แม้ในถ้อยคำนั้นจะช่วยปลอบประโลมใจหากในความรู้สึกส่วนลึกก็ยังยากต่อการทำใจให้ยอมรับกับความจริงที่เกิดขึ้น พระมหาปาจิตเดินตัดผ่านไปทางคุ้มบ้านใต้โดยไม่มีอาการหวั่นหวาดต่ออำนาจแห่งกามราคะ แม้ว่าด้านหน้านั้นมันจะเป็นเรือนของสาวใบบัว ด้วยหัวใจในยามนี้มีความกล้ากล้าที่จะเผชิญหน้า หากว่ายังไปไม่ถึงหน้าเรือนชานบ้านหญิงสาว ก็แว่วยินเสียงเจ้าดำเห่าดังออกมาทั้งตัวของมันก็รีบวิ่งออกมากับสีหน้าและแววตาที่ดีใจอย่างเหลือล้นจนเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ ทั้งหางของดำที่แกว่งไกว กับท่าทีดีใจบนใบหน้าอีกสองขาหน้าก็ยังทำท่าตะกุยชายจีวร กับเสียงเล็กเสียงน้อยร้องงิ้งงิ้งประสาหมาชรอยว่ามันคงจะมีถ้อยคำมากมายอันอยากจะได้เล่าบอกกับพระมหา ผิดก็แต่ว่าดำนั้นเป็นหมาจึงแสดงออกได้เพียงท่าทีดีใจอย่างเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ และที่หน้าประตูรั้วบ้านยามนี้ได้ปรากฏร่างของใบบัว หญิงสาวเธอเดินออกมาพร้อมกับขันข้าวในมือ ก่อนจะนั่งลงยอบยอยกขันข้าวขึ้นอธิษฐาน ดวงหน้าของใบบัวยามนี้ดูมีความผ่องใสขึ้นมาชรอยว่าหญิงสาวเธอคงจะทำใจให้ยอมรับกับความเป็นจริงนี้ได้แล้วแม้ไม่อาจจะตัดขาดจนหมดสิ้นไปด้วยในใจนี้ที่ยังเป็นเพียงปุถุชน แต่อาการเศร้าโศกเสียใจที่เคยท่วมท้นบัดนี้ได้เบาบางจางคลายไปหลายส่วนจนไม่ปรากฏอาการเสียใจอยู่ในใบหน้า หากพระมหาในยามนี้นอกจากจะไม่มีความยินดีใดๆในความงามแห่งเรือนกาย ทั้งในจิตยังได้แสดงอาการอนิถารมณ์อยู่ในความรู้สึกคือเกิดอาการสะอิดสะเอียนต่อเรือนร่างอันเป็นของเน่าเหม็นเป็นปฏิกิริยาทางใจซึ่งเป็นไปเองตามธรรมชาติของผู้ที่กระทำกามราคะให้สิ้นไปในวิปัสสนา แม้นว่าไม่ข่มกลั้นพระมหานั้นอาจจะต้องสำรอกอาเจียนออกมา พระมหามิได้นึกรังเกียจต่อใบบัวหากแต่จิตใจที่สลัดหลุดจากกามได้แสดงอาการดังกล่าวออกมาอันเป็นธรรมดาของผู้ที่ข้ามผ่านมาได้ใหม่ๆหากพระมหาก็ได้เกิดความแน่แก่ใจในจิตตนว่าบัดนี้ได้กำราบปราบกามราคะให้สิ้นไปได้แล้วจริงๆ ทั้งในใจไม่ปรากฏอาการกระเพื่อมหวั่นไหวใดๆให้เห็นก่อนที่เจ้าดำจะเห่าเรียกพระมหา ใบบัวจึงหันมาทำท่าดุให้มันเงียบ
ให้มันตามกลับไปอยู่กับพระอาจารย์เถอะนะคะ ที่ผ่านมาหลายวัน มันเอาแต่ซึมเศร้า เพิ่งจะเห็นว่าวันนี้ ที่ดำมันดีใจจนเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่
ใบบัวพูดออกไปด้วยในใจรู้สึกนึกสงสารเจ้าดำที่วันๆมันเอาแต่นอนเฝ้าเศร้าซึมคิดถึงพระมหามันคงเกิดมาเพื่อเป็นหมาของพระธุดงค์มากกว่าจะให้มาอยู่ในบ้านเรือนเช่นนี้ ขอบใจใบบัวมากๆเลยนะที่ได้ช่วยเป็นธุระเลี้ยงดูเจ้าดำให้ ทั้งต่อผู้จากไปใบบัวก็ไม่ต้องหมองเศร้าหรือคอยเฝ้าโทษตัวเองที่วันนั้นไม่ได้ห้ามหรือยับยั้งต่อเอาไว้ เพราะถึงอย่างไรต่อก็ต้องไป เขาตัดสินใจเอาไว้แล้ว ส่วนตัวใบบัวเองก็ขอให้จงพาหัวใจที่หมองเศร้าเข้ามาหาพึ่งพาพระธรรมอันเป็นโอสถขนานเอกที่จะช่วยเยียวยารักษาใจ ไม่มียาขนานใดจะเลิศล้ำไปกว่าพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมที่จะนำใจให้ออกจากทุกข์สู่บรมสุขอันยิ่งใหญ่คือพระนิพพานแม้นไม่ง่ายหากก็ไม่เกินวิสัยของปุถุชนคนเดินดินเช่นเราเรา ขอให้เฝ้าตามรู้ดูลมหายใจให้ติดเป็นจริตนิสัย สติสัมปชัญญะจะเกิดขึ้นแก่ใจในอัตโนมัติเมื่อผ่านการฝึกฝนจนคุ้นชินและสติสัมปชัญญะนี้เองจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญอันจะนำใจไปสู่การพิจารณาธรรมขอให้จดจำและนำไปปฏิบัติเพราะไม่มีใครจะช่วยเราได้นอกจากตัวของเราเอง สิ้นธรรมเทศนาพระมหาก็เดินจากไป หากในจิตใจของหญิงสาวราวกับได้ปรากฏแสงสว่างขึ้นกลางใจ ให้ได้เห็นต่อแนวทางในการดำเนินตน จนพระมหาเดินจากไปพ้นสายตาพร้อมกับเจ้าหมาดำ บัดนี้หัวใจของใบบัวจึงเกิดความแกล้วกล้าขึ้นมา กล้าที่จะเผชิญหน้าต่ออกุศลธรรมที่ครอบงำจิตใจ ในเส้นทางบิณฑบาตที่ใกล้จะพ้นออกจากหมู่บ้านไป แต่ในใจของภิกษุหนุ่มให้เกิดความคิดถึงต่อเพราะครั้งสุดท้ายที่พระมหาเข้ามารับบิณฑบาตในหมู่บ้านก็ยังมีต่อที่คอยเดินติดตามช่วยถือของแต่บัดนี้เด็กหนุ่มได้ตายจากไปก่อนวัยอันควร ชีวิตก็เป็นเช่นนี้นี่เองใครจะรู้แม้ความตายที่ใกล้เข้ามาตลอดทางที่เดินลัดตัดผ่านทุ่งนามาสู่ร่มโพพระมหาคงพิจารณาอยู่กับมรณานุสติธรรมโดยตลอดก่อนจะมาถึงสถานที่พำนักปักกลด ร่มโพใหญ่แห่งนี้ยังคงมีความสงบร่มรื่นให้แก่ใจไม่เคยเปลี่ยนด้วยความวุ่นวายที่ทำให้ต้องธุดงค์หนีเข้าป่าไป ล้วนเกิดจากภายในจิตใจหาใช่สถานที่ บัดนี้ที่กลับคืนมาก็ด้วยหัวใจอันได้กระทำให้สิ้นไปจากกามราคะ ส่วนเจ้าดำก็ดูจะมีความสุขไม่ต่างกันที่มันได้กลับคืนมาสู่ชายป่าอีกครั้ง ทั้งข้าวก้นบาตรที่เทให้ก็ช่างเป็นอาหารที่แสนอร็ดอร่อยสำหรับดำเสียเหลือเกิน เจ้าดำมันได้กินอย่างมีสุขทั้งได้นอนด้วยความสงบชีวิตหมาจะหาใดให้มากไปกว่านี้แม้ชีวิตของคนก็คงไม่ต่างกันที่มากมายไปกว่านั้นก็ล้วนแต่เป็นส่วนเกินจากความทะยานร่านอยากจากกิเลสตัณหาราคะ จึงต้องพากันยื้อแย่งแสวงหาเพื่อให้ได้มาไม่สิ้นสุด ที่ริมสายธารในป่ายามนี้ทั้งพระมหากับเจ้าหมาดำได้ลงชำระล้างร่างกายหลังจากที่เหนื่อยกรำการงานจากการทำศึกทั้งศึกภายในจิตใจและสงครามการสู้รบ ก่อนที่ด้านนอกชายป่าจะปรากฏร่างของผู้ใหญ่ทิ้งที่เข้ามาพร้อมกับกรรมการชุมชนอีกหลายคนวันนี้ตาทิ้งเข้ามาปรึกษาและแจ้งข่าวเรื่องการเตรียมจัดงานบุญใหญ่ที่ใกล้จะมาถึงในเร็ววัน ก่อนที่พระมหานั้นจะเอ่ยปากถึงเรื่องการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้คนที่ล้มตายมากมายในสงคราม ศพมากมายที่ถูกฝังร่างกายไว้ในภูเขา พวกเขาเหล่านั้นคงรอคอยที่จะมีผู้ใดขึ้นไปช่วยในการบำเพ็ญกุศลศพอุทิศบุญให้เพื่ออาศัยบุญนั้นอันเป็นการปลดปล่อยจิตใจให้หลุดพ้นจากพันธะจองจำ ผู้ใหญ่ทิ้งจึงตกปากรับคำทั้งด้วยใจที่ยังอาลัยในหลานชายผู้ล่วงลับ กับผู้ที่ล้มตายก็ล้วนเป็นชาวบ้านมากมาย ที่ได้เข้าร่วมรบหากกลับต้องกลายเป็นศพนิรนามอยู่กลางป่าเขา ห่างออกไปในทุ่งนายามนี้ได้ปรากฏมีเจ้าหน้าที่ทหารมากมายกำลังพากันเดินตรงเข้ามาที่ชายป่า พาให้ทั้งผู้ใหญ่ทิ้งและชาวบ้านที่นั่งอยู่ด้วยกัน เกิดความกังวลใจในการเข้ามาของทหารเหล่านั้นด้วยกลัวว่าจะเข้ามาหาเหตุหาเรื่องประการหนึ่งประการใดให้พระมหาต้องได้รับความเดือดร้อน แต่ฝ่ายภิกษุหนุ่มก็มิได้แสดงอาการปริวิตกใดๆออกมา นอกจากการวางเฉยรอให้ผู้ที่เข้ามาได้เฉลยเผยเจตนาของตนเอง ผู้ที่เดินนำหน้ามานั้นพระมหาจำได้ว่าเป็นทหารพรานหนุ่มที่ได้ทักทายพูดกันเมื่อเช้านี้ แต่ผู้ที่ตามมาด้วยอีกมากมายนั้นล้วนแล้วแต่มิใช่ทหารชั้นประทวนธรรมดาหากแต่ว่าน่าจะเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ เพียงครู่อึดใจเหล่าชายนักรบก็เข้ามาพากันก้มลงกราบพระมหาด้วยกริยาอาการอันมีความเคารพเลื่อมใส นมัสการครับพระอาจารย์ นายพลท่านได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพระอาจารย์ก็เลยใช้ให้ผมพาท่านเข้ามาหาพระอาจารย์ครับ เพียงสิ้นคำของทหารหนุ่มผู้ที่เป็นนายพลก็กระเถิบตัวใกล้เข้ามา นมัสการครับพระคุณเจ้า สองวันมานี้ผมได้ยินแต่เรื่องที่เหล่าทหารพูดกันถึงความน่าอัศจรรย์ใจในตัวท่านวันนี้จึงอยากจะเข้ามากราบพระอาจารย์เพื่อจะได้ขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านด้วยสักคนนะครับ ทหารสูงวัยในอาการพินอบพิเทา ค้อมตัวเข้ามาพูดกับพระมหาด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยน ตัวอาตมาเป็นแต่เพียงพระธรรมดาหาใช่พระวิเศษอะไร ทั้งไม่ได้ปลุกสร้างเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลใดๆที่จะมอบให้ใครไว้บูชา นอกเพียงจากพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสัมมา เกรงว่าจะทำให้พวกท่านทั้งหลายต้องได้รับความผิดหวัง พระมหารีบพูดออกไปก่อนที่ท่านนายพลใหญ่จะเอ่ยปากเพื่อขอของดีเพราะตัวของพระมหาเองก็ไม่ได้มีของดีประเภทนั้นเอาไว้ให้ใคร มิใช่อย่างนั้นครับท่านอาจารย์ตัวกระผมนี้เลื่อมใสในปฏิปทาของพระนักปฏิบัติเช่นท่านทั้งยังสนใจในการปฏิบัติเป็นการส่วนตัว ที่จะขอฝากตัวเป็นศิษย์ก็ด้วยต้องการมาเรียนพระกรรมฐานมิได้ต้องการขอของวิเศษอื่นใด คำตอบที่ได้ยินนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับภิกษุหนุ่มอยู่ไม่น้อยคงไม่บ่อยที่จะได้พบเจอฆราวาสผู้ที่สนใจหรือฝักใฝ่ในการปฏิบัติธรรม ทั้งยังเป็นถึงทหารชั้นผู้ใหญ่หากมีใจฝักใฝ่ในธรรมจึงนับว่าหาได้ยากยิ่ง แม้นว่าทหารเสนาธิการทั้งหลายหรือผู้นำเหล่าทัพมากมายถ้าได้ให้ความสนใจในการปฏิบัติธรรมหรือมีธรรมอยู่ประจำใจ ก็ย่อมจะนำธรรมาภิบาลให้เกิดต่อเหล่าทัพและประเทศชาติ พระมหาจึงได้แนะแนวทางในการปฏิบัติให้กับลูกศิษย์ แม้จะเป็นถึงนายพล หากก็ไม่ได้มีทิฏฐิมานะความถือเนื้อถือตัวยึดติดในตำแหน่งแห่งตนแต่อย่างใด ทั้งให้ความเคารพต่อภิกษุหนุ่มผู้อ่อนพรรษานั่นเพราะว่าความเคารพอันเกิดจากจิตที่อยู่ภายใน และเป็นการเคารพต่อพระธรรมโดยแท้จริง ท่านนายพลฟังธรรมด้วยความตั้งใจก่อนจะลาจากไปกับใบหน้าอันแช่มชื่นด้วยความปีติโสมนัสใจในธรรม ค่ำวันนี้ที่ร่มโพใหญ่ในอรัญญวาสีแห่งนี้มีเพียงความสงบร่มเย็นใจในพื้นดินเบื้องล่างเจ้าดำก็ยังคงนอนกรนด้วยความสบายใจ ในที่ที่เดิมที่มันเคยนอน ส่วนบนลานหินใต้ร่มโพนั้นพระมหาก็ยังคงนั่งหลับตาเจริญจิตตภาวนาก่อนจะเพ่งกระแสจิตออกไป ยังเห็นว่าในยามนี้ใบบัวเธอกำลังจดจ่อต่อการเฝ้าตามรู้ดูลมหายใจในสมาธิ ตามแนวทางที่พระมหาได้เมตตาสอนให้ไว้ในแนวปฏิบัตินับว่ามีความแกล้วกล้าแม้ว่าจะเพียงเพิ่งเริ่มต้นหากมนุษย์ทุกคนล้วนสามารถฝึกใจเพื่อไปสู่มรรคผลหนทางพ้นทุกข์ได้ ขอเพียงแค่มีใจและดำเนินไปในคำสอนที่ถูกต้องตามครรลองของพระศาสดาไม่ช้าไม่นานก็ย่อมเห็นผลขอเพียงไม่ย่อท้อหรือถอดใจไปเสียก่อน